ถ้าเป็นอารมณ์สมถกรรมฐานเนี่ย มี40อารมณ์40อารมณ์ ถ้าเป็นวิปัสสนากรรมฐานหรือสติปัฏฐานเนี่ย นับหยาบๆเนี่ยจะมี72อารมณ์72อารมณ์ ถ้านับละเอียด ละเอียดยิบ จะได้159อารมณ์ รวมแล้วทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มันเกือบ200นะแม่มัน199อารมณ์นะ เพราะนั้นการปฏิบัติมันจึงมีหลากหลาย หลากอารมณ์ คำว่าหลากหลายก็คือหลากอารมณ์อารมณ์ที่จะใช้ในการปฏิบัตินะมันมี199อารมณ์ ท่านลองนึกดูกันแล้วกันว่า เรายังทำไม่ได้สักอารมณ์หนึ่งด้วยซ้ำ เราเองอ่ะ แน่ใจไหมว่าเราได้สักอารมณ์หนึ่งอ่ะ ถ้าเราก็ไม่แน่ใจเราได้สักอารมณ์มันก็เปิดไปหมดอ่ะเอ๊ะ องค์นั้นว่าอย่างนั้นองค์นี้ว่าอย่างนี้สำนักนั้นว่านี้สำนักนี้ว่าเอาแล้ว เราไม่ได้สักอันหนึ่งอ่ะ จะเอาอารมณ์ใดเป็นหลักเป็นเกณฑ์ก็เอาไม่ได้สักอันของเราเละไปหมดอ่ะลวนไปหมดอ่ะมันก็ เลรวนสับสน ไม่แน่ใจอะไรไปอย่างนั้นนะท่าน แต่วิธีปฏิบัติอารมณ์ใดก็ตามท่านอย่าไปรังเกียจครับเพราะอารมณ์แต่ละอารมณ์เนี่ยเราอาจจะฝึกได้นิดเดียว เราก็รู้แค่นิดเดียวนั่นแหละ เราฝึกอารมณ์อันนี้อีกแล้ว ใช่ไหม อีกหน่อยได้อีกหน่อยนึงใช่ไหมแสดงได้สองอันแล้วนะ ฝึกอีกอันหนึ่งก็ได้อีกอันหนึ่งครับ ฝึกหลายๆอันก็ได้หลายอันครับ ส่วนอันไหนที่ท่านชอบเราทำแล้วรู้สึก มันยังให้เกิด สติ เกิดปัญญาเกิดสมาธิใช่ไหมเกิดกุศลอย่างเงี้ย ท่านก็จะเริ่มรู้แหละว่าอันไหน มัน มันทำให้ท่าน สงบได้หรือว่ามีสติเพิ่มขึ้นมีสติไวขึ้นมีสติเจริญขึ้น มีปัญญาแหลมคมขึ้นหรือว่ามี จิตตั้งมั่น อยู่ในกุศลอยู่ใน องค์ บริกรรมหรือในอารมณ์นั้นมาก ผมพูดให้ฟังก็เพื่อให้เห็นว่าการสวดมนต์น่ะ ถ้าท่านดูในหนังสือสวดมนต์อันนี้ตอนท้ายในวิมุตตายตนะสูตรก็บอกแล้ว การสาธยาย ธรรมการสวดมนต์ บางคนบรรลุตรงที่ไปสาธยายหรือสวดมนต์นะท่าน มัน อยู่ที่ว่าผู้นั้นน่ะทำแล้วมันเกิดอะไรอ่ะมันได้อะไร เพราะนั้น ถ้าจับประเด็นอย่างนี้แล้วท่านจะได้รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะ มันทำได้ทุกอย่างนะว่างั้นเถอะ แต่ถ้าท่านต้องไม่ได้ฉันต้องอย่างนี้ อย่างนั้นไม่ได้ฉันต้องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยท่านถ้าทำอย่างนั้น <laughs> จะไม่ได้อะไรเลยครับ จะไม่ได้อะไรเลย แต่ทำเหมือนไม่ต้องทำนะจะได้ ทำ เหมือนไม่ต้องทำมันจะได้ ท่านจะรู้ผลหรือว่าชัดเจนนะเมื่อจบคอร์สแล้วนะฮะหมายว่า เราอยู่ที่นี่15วันเนี่ยพอครบ15วันไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยน ถ้าทำนะครับแต่ถ้าไม่ทำท่านก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ท่านก็อื้อเหมือนเดิม งองูสองตัวเหมือนเดิมงงเหมือนเดิมไม่รู้จะเอาอะไร เพราะไม่เอาอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ทำอะไร การทำเนี่ยมันเหมือนทำเล่นๆนะครับปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้า คือทำให้มันเป็นธรรมชาติของมัน ธรรมชาติเราเป็นยังไงอ่ะ ธรรมชาติเรานั่งอย่างไรเรายืนอย่างไรเดินอย่างไรนอนอย่างไร เรากลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติความเป็นปกติอ่ะ แต่ เพียงแต่เพิ่ม ตัวรู้ตัวกำหนดรู้หรือตัวสติเข้าไปนะครับ อันนั้นต้องทำ เพราะสติเรามีแต่มันมาไม่ทันมันมาช้า มันมาไม่ทันนะ เรามักจะบอกว่าเอ้ยเรามีสตินะ ท่านสังเกตดูเถอะเวลามันมาเนี่ยกิเลสมันมาเนี่ยปั้งเนี่ย เราเอาไม่อยู่อะเอาไม่ทันอะ เวลาเขาจุดพลุอะ ท่านสะดุ้งไหม ถ้าท่านไม่สะดุ้งท่านกำหนดทันไหม เห็นไหมครับว่า ถ้าไม่สะดุ้งก็ต้องกำหนดได้ทัน ถ้ากำหนดไม่ทันก็คือสะดุ้ง สะดุ้งนั่นแหละบอกให้รู้ว่าสติมาไม่ทันครับ จิตมันกระตุกไปแล้วครับ แล้วถึงรู้ว่ากระตุกไปแล้วครับ เนี่ยสติมาก็ เมื่อ จิตมัน แย่ไปแล้วเห็นไหมฮะ แต่ถ้าคนมีสติทันเนี่ยปั้งปั้งรู้ทันทีครับ ไม่สะดุ้งครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไอ้ที่เราคิดว่าเรามีสติสติเราไว สติเราทัน เนี่ย เราก็ต้องพิสูจน์ดูว่าจริงไหมอย่างนี้นะ และถ้ายิ่งเป็นกิเลสนะครับ กิเลสเนี่ยมันมาเนี่ยมันไม่ได้มาแบบ แยกเขี้ยวอย่างเดียวนะท่าน มันยิ้มหวานมาหาเราก็มีนะ และเราก็รู้ไม่ทันมันด้วย ถ้ามันมาถูกอย่างที่เราชอบอะ ตรงกับกิเลสของเราเนี่ย เสร็จมันครับ เสร็จ บางทีมันแยกเขี้ยวมาเนี่ยเรารู้ไม่ทันเราก็แยกเขี้ยวใส่กับมันอีก ที่เรียกว่าโกรธนะโทสะ ความ โรคโกรธหลงกิเลสเหล่านี้ท่านเวลามันมาเนี่ย ถ้าสติเราไม่ได้ฝึกไว้เนี่ยเอาไม่ทันนะครับ เอาไม่ทันเอาไม่อยู่หรอก เพราะนั้นนี่แหละครับ ที่เรา เรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมก็คือมาฝึกสติเนี่ยนะท่านมาฝึกสติ ยืนฝึกสติ ยืนนั่งฝึกสติ ให้สติมันรู้ว่ากำลังนั่งกำลังยืน เดินก็ให้มีสติรู้ว่ากำลังเดินใช่ไหม